สวัสดีทุกคน อันนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ก็พามาดูสวนยาง วันนี้เราไม่ได้ทำยางนะ เพราะว่าดูท้องฟ้าเมื่อคืนนี้แล้วเหมือนฝนจะตก ถ้าฝนจะตกเราจะต้องเดินมาเก็บถ้วยยางที่มันอยู่ ที่มันอยู่ตามต้นที่เอาไว้เงี้ย ก็คือมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ไหนจะเสียดายน้ำยางอีก ก็เลยคิดว่าถ้าฝนตกมาจริงๆก็ไล่เดินเก็บแล้วกัน แค่นั้นก็เลยไม่ได้กรีด แต่พอไม่ได้กรีดยางวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนไม่มีค่านะ คือตัวเราก็ทำยางก็ทำยางเดียวใช่ป่ะ เสร็จรายได้เราก็มาจากตรงนี้เนาะ ก็คือไม่ได้ทำก็เหมือนว่าเออ ไม่ไม่มีอะไรทำละวันนี้ ก็คือทุกอย่างมันก็ไม่ support เนาะ ก็คือจะไปรดน้ำต้นไม้ ก็รถไม่มีน้ำมัน มันก็อาศัยนี่แหละ เป็นค่าน้ำมันรถ ก็เห็นเพื่อนมาหาเมื่อวานนั้นทุกคน โอ้ ยางเขาก็ได้ราคาดีมากเลย น้ำยางสดตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบเท่าไหร่ไม่รู้แต่หกสิบกว่าบาท หกสิบสองมั้งหรือไงไม่ไม่แน่ใจนะ อืม ก็มาคุยกันในเรื่องยาง ก็ชาวเกษตรกรทุกคนนะทุกคน จะ จะประมาณว่า จะมีกลุ่มเนาะ เวลาเจอหน้ากัน โอ้ ข้าวโพดได้เท่าไหร่ มันได้เท่าไหร่ ก็จะคุยกันเรื่องนั้นเนาะ ไอเราเลือกปลูกยางพาราก็คุยไม่รู้เรื่อง แต่มีน้องคนนึงก็ถาม หุ้ย เป็นไงพี่ ยางปีเนี้ย ผมขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ เห็นเขาว่าพอได้นะปีเนี้ย อืม อันนี้คือเขาศึกษาเขาคุยมาเยอะไง ไม่ไม่ใช่หรอกน้องคนเนี้ยเขาเออ เหมือนว่า เออ ไปทางไหนก็ เอ้ย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ก็คือรู้จักเสาะหาเสาะถามก็คืออย่างงี้ไง รู้จัก เออ จะได้รู้ข้อมูลว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เป็นไง แต่ชาวบ้านคนทั่วไปที่รู้จักก็ เออ จะมีแค่เฉพาะกลุ่มเนี่ยวน วนกันไปก็รู้จักแค่นั้นแค่นี้ อืม อันนี้ก็ไม่ว่า ไม่ได้ว่าอะไรนะคน แต่ แต่มาพูดให้ฟังว่าเรา เราเป็นเกษตรกรตรงเนี้ย มันไม่สามารถคุยกับคนอื่นได้ เออ แล้วอยากจะบอกว่าไอ้เพื่อน เพื่อนเรามันทำยาง น้ำยางสดเนาะ มันบอกว่าโห ใบยางมันรู้สึกว่าคุมเต็มเลย มันว่างี้ อืม ไอ้เราก็ถามว่าทำยางเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำเยอะ เหมือนว่าปีนึงแทบจะไม่ได้กรีดเลย กรีดเฉพาะหน้า หน้าหนาว ปลายฝน หน้าหนาวเงี้ยเรากรีด หลังจากนั้นเราไม่ได้กรีด คือการหยุดกรีด กับการกรีดอะ คือการกรีดน้อยกว่า แต่ว่าต้นยางเรามันไม่สวย ดูสิ ใบมันโล่งๆนะ ถามว่าใบแห้งไหม ใบมันก็มีเริ่มร่วงบ้างแล้วแหละทุกคน ดูจากพื้นดิน ใบเริ่มร่วงแล้ว โอเคทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็เบื่อเบื่อ ก็ ข้างหน้าสวนตรงนั้นเขากำลัง จะขุดมันสำปะหลังนะทุกคน ก็เมื่อก่อนน้องก็มีแปลงยางอยู่แปลงนึง แต่เขาก็ โละทิ้งโดยที่ยังไม่ได้กรีดนะ เหมือนจะได้กรีดอีกปีสองปีนี่แหละ ตัดทิ้ง บอกว่าราคาไม่ดี ก็เลยตัดทิ้งอะไรประมาณนี้ โอเคครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ